สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมอ้วนชัวร์ครับวันนี้พาทุกท่านไป ชมรถนะครับเดี๋ยวต้องบอกว่ามีภารกิจอีก ภารกิจหนึ่งวันนี้ก็คือจะไปดูรถซื้อเข้าโชว์รูมนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ Toyota Vellfire นะฮะ ทราบเพียงแค่ว่ารถปี สองพันสิบห้า สีขาวนะครับยังไม่ทราบรายละเอียดหรือ detail ของตัวรถอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่บ้านลูกค้านะครับใครที่กำลังรอติดตามชมอยู่นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางไปวันนี้เป็นวันว่างเดี๋ยวอ้วนถ่ายทำให้ดูทั้งหมดเลยนะครับว่ารถคันนี้สภาพรถเป็นยังไงต้องเก็บรายละเอียดอะไรหรือเปล่าแล้วเอามาทำอะไร option อะไรครบไหม accessory ต่างๆอะไรอยู่ครบหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันไปเดินทางเลยครับไม่เสียเวลาไปเลยนะครับตอนนี้ผมมาถึง บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรถกันซึ่งผมพูดก่อนหน้านั้นไปแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดู Toyota Vellfire นะฮะซึ่งตอนนี้เรามาถึงที่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของงานกันวันนี้ว่าสภาพรถ สวยแค่ไหนไปดูกันเลย นี่ไง นี่ฮะต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น Toyota Vellfire รุ่น แซด จี ปี สองพันสิบห้า นะฮะในรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกตัวตัว เอ เอช สามสิบ นะฮะตัวนี้เป็นตัว เอ เอช รหัสตัวถังนะฮะเป็นตัว เอ เอช สามสิบ ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะฮะจากที่ดูข้อมูลมาเบื้องต้นต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับนี่กุญแจเป็นไง กดเลยดีกว่านะฮะเปิดรถนี่เดี๋ยวเราไปดูรถพร้อมกันนะฮะ ตรวจสอบดูรถภายนอกก่อนคันนี้เป็นรถสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับนี่สวยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวภายนอกคันนี้แทบจะไม่ต้องเก็บเลยนะจากที่สืบประวัติมานะฮะเจ้าของเดิมนะครับซื้อรถคันนี้มาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนแค่นั้นเองตอนนี้ลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะฮะได้ทำงานทำการไปที่เรียบร้อย ก็อาจจะเปลี่ยนรถคันใหม่นะฮะเป็นรถเอ่อ ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเติมออปชั่นให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะคันนี้นะฮะเรามาดูกันภายในนะครับภายนอกเราดูหมดแล้วตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะไม่มีรอยแต่งเติมแก้ไข เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันก่อนนะฮะต้องบอกว่าคันนี้นะฮะก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยนะฮะผมตรวจสอบให้เบื้องต้นแล้วนะครับรถคันนี้นะครับประวัติดีนะฮะ service ทุก ระยะกิโลเลยนะครับเดี๋ยว นี่ เป็นไงฮะ ต้องบอกว่านี่ดูตะเข็บเดิมก่อน คันนี้สวยมากเลย ห้องเครื่องใสสะอาดนี่ไม่ได้มา make sense ไม่ได้มาอะไรนะผมตอนนี้ผมอยู่บ้านลูกค้านะให้ดูสดๆเลยนะไม่มี โชว์รูมไหนหรือว่าเต็นท์ไหนที่เขาจะมาถ่ายให้คุณดูอย่างนี้เลยนะวันนี้เนี่ยผมเอาแบบเอาใจ เอฟ ซี เบตันทุกท่านเลยนี่ไงน็อตฝากระโปรง นะครับถ้าใหม่กว่านี้ก็ต้องเป็นรถป้ายแดงแล้วครับนะฮะ ถ้าคุณต้องการแบบเอ้ยต้องกิ๊บกับเลยนะโชว์รูมมีนะฮะโชว์รูมคุณไปหาดูรถที่โชว์รูมได้เลยถ้าต้องการรถใหม่กว่านี้นะครับแบบกิ๊บกิ๊บเลยคันนี้เนี่ยผมบอกว่ามีสีสันตรงนี้ไปเก็บนิดๆหน่อยๆนี่มีรอยนิดๆหน่อยๆนะฮะธรรมดาครับของรถมือสองก็ต้องมีบ้างนะครับ นี่นะฮะสวยนะครับห้องเครื่องสวยไม่มีเคกไม่มีเยิ้มเลยนะฮะคนดูแลนะครับเขาดูแลรถคันนี้ค่อนข้างดีมากเลยครับต้องบอกว่าใช้คำว่าดีมากๆเลยนะฮะใสสะอาดนิ่งเลยสภาพเนี่ยแบบ โอ้โหผมมาเห็นรถแล้วผมติไม่ลงเลยดีกว่านะครับเพราะว่าธรรมดาผมเป็นคนช่างติช่างต่อช่างทุกอย่างเลยนะครับ เหลืออย่างเดียวก็ช่างหัวมันนะผมยังไม่ได้ทำนะฮะนี่นะฮะเป็นไง ตัวออปชั่นครบตัวเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์แล้วก็ดูภายในกันดีกว่านะฮะคันนี้นะฮะขึ้นมา สตาร์ทรถฟังเสียงเครื่องหน่อยนี่ปุ่มสตาร์ท อ่าเป็นไงดูเลขไมล์กันนิดนึงณปัจจุบันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ไม่มีไฟไม่มีอะไรโชว์มาเลยนี่ มีจอ แอล ซี ดี ให้พร้อมเป็นจอ Pioneer เรียบร้อยระบบแอร์ดิจิตอลนะฮะมาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้วนะครับโอ้ยออ เปิดแอร์มาหอมเย็นฉ่ำไม่มีกลิ่นอับไม่มี เหม็น บุหรี่เหม็นอะไรเลยนะฮะรถคันนี้ใสสะอาดมากๆสม เลขไมล์นะพวงมาลัยไม่มีลอกนะดูก่อนนะบางคันนี้บอกเลขไมล์หลักหมื่นแต่พวงมาลัยนี่แม่งลอกเป็นแถบเลยนี่ดูคันนี้เป็นไง กิ๊บไหมนะฮะ สวยมากเลยนี่ยังไงหัวเกียร์ไม่มี ล่อนนะปุ่มเปิ่มไม่มีลอกเลยนะครับ แผงข้างไม่มีนะฮะนี่เดิมหมดนะครับก็มีแค่รอยเบาะเดี๋ยว ดูแลแก้ไขให้นะฮะแก้มอาจจะมีซุดหน่อยเป็นธรรมดาของรถคนขับรถนะฮะมันก็จะมีนั่นหน่อยนะ อุปกรณ์ไม่มีแตกหักภายในอยู่ในสภาพเรียบร้อยเบาะคนนั่ง มีรายงานเล็กน้อยอาจจะมืดหน่อยนะ นี่นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้หมดสลงสลูป เก็บเดิมหมดเลยเห็นไหม นี่ โคตรสวยเลยผมผมรักมากเลยคันนี้สวยมากเลยผมไม่รู้ว่าผมจะได้รถเขาหรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้มีโอกาสมีวาสนาดีได้ผมมาเห็นรถสวยเนี่ยผม เป็นไงนี่ฮะได้มาให้ เอฟ ซี ของเบตันดูก่อนใครเลยด้วยนะผมบอกไว้ก่อนนะ นี่ เบาะนี่เขาพับขึ้นไว้เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยอุปกรณ์ใช้งานได้หมด ผมไม่รู้นะคันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ผมได้ซื้อนะฮะหรือว่าผมได้ซื้อกับเจ้าของเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเจ้านายผมเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้เองหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นายผมเขากำลังต้องการหารถตู้พรีเมียมไว้ใช้สักคันอยู่นะฮะอยากอยากได้รถสีนี้สภาพนี้สเปคนี้แกชอบนะฮะแล้วก็ไมล์ประมาณนี้ด้วยนะฮะนี่ทีมงานมารอรับรถเลยเป็นไงทีมงานผมรอพร้อมเรียบร้อย ผมคาดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมน่าจะได้รับรถกลับ นะฮะนี่ สีภายนอกสีด้านนี้เป็นไง เปิดประตูมาไม่มีแบบคึกกักคึกกักไม่มีหลุดล่อนไม่มี นู่นนี่นั่นอุปกรณ์ใช้งานได้หมด น่ะนี่ฮะ เบาะเบอร์อุปกรณ์ใช้งานได้หมดเดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาดู นั่งก่อนอ่านี่ไง นั่งดูภายในนี่ ปั๊มมุมต่างๆนี่นะ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจอกันระบบแอร์ก่อนดูระบบแอร์ แอร์ต่างๆใช้งานได้นี่แอร์เย็นฉ่ำเปิดจอออกมาฟ้าบใช้งานได้สภาพ โอ้สวยนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะคันนี้นะครับ นี่นะฮะ ภายในสวยเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูเอกสารตรวจสอบเอกสารก่อนเมื่อกี้เล่มทะเบียนผมเห็นแล้วมีเล่มไม่มีคัดชำรุดสูญหายไม่มีเจ้าของมือเดียวออกห้างนะฮะอุปกรณ์นี่นะฮะทุกอย่างครบสมุดคู่มือนะฮะ นี่นะมีคู่ไม้คู่มือพรบมีนะฮะทุกอย่างมีหมดครบหมดเลยนะครับ นี่ อ่า นี่ สายสะอาดพลาสติกดูยังอยู่อยู่เลยนี่ นะฮะ ความเดิมของเขานะครับ เพิ่มเติมความสวยงามนั่นเองคันนี้นะฮะ อ่า นี่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ก็สรุปกันก่อนนะครับกับเจ้าตัว Toyota Vellfire นะฮะปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลคันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ confirm กับทางเจ้าของกันก่อนนะครับเดี๋ยวคุยเรื่องราคาดูเอกสาร ถ้าไม่ได้ติดขัดอะไรก็คิดว่าน่าจะรับรถกลับเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว สำหรับใครที่หารถ พรีเมียมพรีเมียมสวยๆอย่างนี้ไว้ใช้นะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมรายการรถแซ่บเว่อร์แล้วกันนะครับว่าจะเอาขึ้นมารีวิวเท่าไหร่หรือใครต้องการด่วน หรืออยากได้ปิดราคามาด่วนเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวโทรมาสอบถามได้ที่ call center ของเรานะครับที่ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบอคำถามให้กับท่านนะครับก็รอติดตามชมดูแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะอ้วนพาไปส่องก็เดี๋ยว จบแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถอะไรนะฮะเป็นกำลังใจช่วยกดเยอะๆหน่อยกด sub เยอะๆหน่อยนะฮะกดแชร์ให้หน่อยนะฮะจะได้มียอดวิวถ้ารอบหน้ามียอดวิว ถึงสัก หนึ่งหมื่นไลค์แล้วกันนะ แล้วหนึ่งหมื่นไลค์เดี๋ยวจะไปดูรถอะไรหารถทำรถอะไรให้ดูนะรอติดตามชมแล้วกันฝากไว้ด้วยครับขอเป็นกำลังใจฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมใจอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี รถ Breytonsure หรือรถแซ่บเว่อร์ไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ